นี่เลย EP ที่เดียมือเลี้ยวเด้อ ก็คือ EP ที่เราจะภาษาอะไร EP นี้นะก็มาแล้ว ก็นี่นะผม แล้วนี่นะคือวิดีโอแต่วันนี้ผมไม่ได้พูดจริงนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงจ้าหน่อย นี่นะคือตัวผมดูอยู่ไหม มาเลยไหม ผมจะทำการลอง400 400 400 400นี่ไง ข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกหรอกหรอก นี่นะ นี่นะนะฮะทุกคน เข้ามาแล้วก็กดสตาร์ทไปเลยเฮ้ยอันนี้นะคะ จะเข้ากับดีนะคะที่คือได้เบ็ดแอปแล้วก็ G G เหลี่ยมนะ G เหลี่ยม เนี่ยนะ Toilet มัน Tower Toilet Defense Toilet Tower Defense ไม่ใช่ Tower Toilet Defense ผู้ผิด Toilet Tower Defense Defense Tower Defense เปลี่ยนสวัสดี Tower Defense นะคะ Tower Defense เราจะมี G เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะ ข้างๆ G เหลี่ยม ส่วนอันนี้ฮะจะคือให้เดาเอาเองนะภาพมันจะไม่ชัด อ๋อ มา หามานานสักแค่ น่าจะลง easy นะ มานานขนาดนี้ ไม่ใช่เครื่องหนึ่งอันนะ นี่มาเร็วแต่ ค่อยๆยังมาทันอยู่นะ กดไม่ได้ทุกคน กดได้แล้วก็ทำการวางไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วถัดไปนะคะผมจะวางตัวนี้ฮะก็ กด auto skip ไป นี่นะฮะ แล้วนี่นะฮะจะเป็น เงินก็ไม่จะมานะฮะ เอ้ยทำไมกดไม่ได้ ปึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะฮะได้มาแล้วนะสองตัวนี้นะฮะเราก็จะทำเกลือนะฮะ แล้วเสร็จแล้วกันใช้สุดดีได้ใช้ซีซั่นกับแล้วแมนอัพตัวเดียวก็น่าจะผ่านแล้วมั้ง ยัง ภาพมัน
เออร้านเอาไปแล้ว
เอ้ย
เอากระเป๋าย่ามาแล้วกระเป๋ามาแล้ว เอามาก่อน วอนเอามา
เรียบร้อย
ไม่รู้ได้ยินเสียงไป
นี่ฮะ นี่รู้
หน้าบ้านมั้ง
นี่นะฮะ กดแน่ มันจะคนเว็บ 4 เว็บ 4 เว็บ 4 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิดว่ะ กดผิดนะฮะ แล้วถัดไปนี้นะฮะผมจะใช้การเวิร์กยูตัวดีเดียวเพื่อไม่ให้การโดนฮะ stun ฮะ การโดน stun นี่มันคือแบบ การโดนที่เรียกไม่ได้เลยอะอัพไปตัวขั้นหนึ่งฮะ ใช้
ก้อยไปไหนไปยังอ่ะ
ผิดนะ อัพขั้นนี้นะฮะ ใช้200ตังค์นะฮะ อัพไปแล้ว โอ้โห อัพสักสอง โหภาพจะเบลอหน่อยนะฮะ Center TV Man เกี่ยวเลเวลนี่นะฮะ ตังค์นึงนะฮะ อยู่ ผมจะไม่ทำการให้ท่านผู้ชมมาดูแบบนี้นะ จะมีช็อตหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะดูด้วย นะทุกคน ให้ท่านผู้ชมทำไมผมจะพูดว่าตะกด นะแต่ผมยังไม่อัพไอ้เจ้า นี่กดโอ้โห250มา210สักตัว ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ โอ้ยไปถึงอื่นแล้วนี่ โอ้ย
ถอยหน่อยถอยหน่อยห่างหน่อยมันใหญ่ไป อีกอีกอีกไกลไป
นี่นะฮะ
ต้องฝึกหน่อย
จะ
ไม่ได้มั้ง
แล้วก็
ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันอัดมาหลายอันแล้วเนี่ย
อึบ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 มันกดไม่ได้ครับ กดได้แล้วเราก็จะกันวางเจ้าติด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 ครับ Pumpkin Farmer นะ เอาให้ฉลายเฉยดี นี่ อัพไป อัพ อ๋อพี่อัพไปตัวอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายนะฮะ ผมก็ต้องวางเจ้าฮะที่ตัวนี้ ครับโอ้ยตัวตัวตัว นี่ฮะเดี๋ยวติดติดกระเบียนอัพดักไว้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  มันทุเรศหน่อยแต่เราก็จะ อัพไปเจ้า Pumpkin Farm แล้วก็อัพไปเจ้านี่ฮะ
น้ำรออยู่ในห้องก่อนนะลูกนะ
เออ
ก็จะอัดกันไป
อึบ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 
นั่งด้วยกันเลยให้พี่นั่งตักหญ้ากันเลย นั่งข้างนอกมันหนาว
เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็จะทำอันนี้โอ้โหพาเปอร์
ไป
นะกดไปแล้วเราจะขั้นถัดไปแล้วไปเอา ผมไปอัพผิดไว้ทุกคน ก็คลิปนี้ก็ อย่านะ อย่านะ ไม่ อย่านะ ไม่ อันนั้นไม่มาทำอะไรให้กินกันนะ อย่านะ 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 อย่าหลุดไป ภาพ ผมใช้ในเครื่องในเกิดเอือดมีแล้ว ซึ่งแบบปวดมือจัดเลยนะ อึบ อึบ อัพ Titan Cameraman อัพหนึ่งตัว แล้วดูสภาพพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่ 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 แต่งผม แต่งผมอัพไหมนะ ฮึบ มาทำกิจฟาร์เมอร์หนึ่งตัวกันนะฮะ แล้วก็ขอ มันไปสิวะ แล้วก็จะทำการกดเร็ว แล้วก็ผมจะอัพอีกหนึ่งตัว อันนี้นะฮะ 1,500 แม็กเลยใช่ไหม แล้วก็ทำการอัพไอ้ Titan Cameraman อัพนี่ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ฮะ อึบ อึบ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ทำการอัพนี่นะฮะ อัพนี่นะฮะ ปล่อย ผมว่าแป๊บนะ อัพเจ้าคันไหนนะ นี่นะ โอ้โห ขั้นสุดยอดเลยมั้งเนี่ย ถัดไปนะฮะ เราอัปเกรดดีเดิมชิว 6,000 นะฮะ ในเกรดอัพ ภาพจะเบลอหน่อยทุกคน ภาพจะเบลอหน่อย มันมองไม่เห็นนั่นไง มาแล้ว ภาพไม่เบลอ นี่นะฮะ อัพ Titan Cameraman อัพหนึ่ง ฮึบ เฮ้ย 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 มาเยอะซะด้วยตัวสตัน ฮึบ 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 ตัวสตันแตก บอสทอยเล็ต เฮ้ย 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 อย่านะเว้ย อย่านะ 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 ไปจุงดีไปจิก เอาไปได้ยังไงวะ ขั้นถัดไปแสบเพื่อน โอ้โห ภาพมันก็เปิด เฮ้ย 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 มันจะใช้เครื่องนี้อัด แม่งเกินไป อ่ะ แล้วก็แตก แตก โอ้โห หลับทั้งตัว เฮ้ย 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 อย่าแพ้ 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 เราจะแพ้ไหม จะแพ้ไหม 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 สรุปนะก็คือไม่แพ้ ไม่แพ้ พอเราเอาไปตัวนี้ได้แล้ว เราก็จะชิลแล้วนะฮะ นี่เลยขั้นจะไป 10,000 นะฮะ ไม่ต้องมาสงสัยเลยนะว่าผมจะรีวิวหรือไม่ ผมแค่มาลงด่านเฉยๆฮะ เน็ตหลุดผมก็ไม่รู้นะว่าจะว่าไงละ ถ้ามันหลุดออกจากแมปนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะว่าไงละ ภาพเบลอใครดูออกบ้างนี้ ผมดูแทบไม่ออกเนี่ย แล้วไอ้นั่นก็ปิดไปด้วยเสียแล้ว แล้วคลิปนี้มันก็นานซะด้วย เออ คลิปนี้นะก็ฝากก่อนฮะ ก็อย่างน้อยนะ ก็ผมจะใช้อันนี้อัดนะฮะ อันนี้ ไม่ใช่อันนี้อัด